สวัสดีค่ะทุกคนพบกับส้มในช่องแม่บ้านแคลิฟอร์เนียนะคะ วันนี้ส้มจะมาเปิดสวนใหม่ที่ส้มแอบซุ่มทำมาได้ประมาณสองเดือนนะคะ เพราะว่าส้มไม่รู้ว่ามันจะเป็นรูปเป็นร่างหรือเปล่าประสบความสำเร็จหรือเปล่านะคะ เพราะว่าส้มทุนน้อยเนาะก็ทำเองทั้งหมดเลยนะคะ วันนี้มันเป็นรูปเป็นร่างแล้วส้มก็อยากจะมาพาทุกคนรับชมกันค่ะ อันนี้ไม่ไม่ใช่สวนของส้มเองนะคะ ไม่ได้ซื้อเนาะเช่าเขานะคะ คุณยายอายุแปดสิบท่านอยู่บ้านหลังนั้นนะคะ แต่ส้มก็เช่าที่หน้าบ้านเขาในการในการทำสวนเนาะ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าค่าเช่าที่เท่าไหร่นะคะ ก็คือสามร้อยดอลลาร์ต่อหนึ่งเอเคอร์ แล้วก็ หกร้อย หกร้อยดอลลาร์สองเอเคอร์นะคะ ที่ที่ส้มเช่าอยู่ตอนนี้ก็คือสองเอเคอร์เนาะค่าน้ำห้าสิบดอลลาร์นะคะทั้งทั้งเดือนเนาะ นี่นะคะก็นับนับว่าแพงอยู่แต่ว่าส้มคิดว่ามันมันมันปลอดภัยนะคะ ที่นี่เป็นย่านที่ปลอดภัยแล้วมันติดเอ่อติดถนนนะคะ แล้วก็เป็นเป็นทำเลที่ดีมากในการขายไม่ว่าจะขายอะไรก็แล้วแต่เนาะทุกคน ส้มทำฟาร์มนี้ขึ้นมาก็เพราะว่าอยากให้หลายๆท่านที่ไม่มีโอกาสได้ปลูกผักกินเองหรืออะไรอย่างเงี้ยได้มีโอกาสเข้ามาเด็ด แล้วก็มาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้นะคะ อาจจะมีการขายของด้วยในอนาคตอย่างเช่นขายก๋วยเตี๋ยวขายอาหารไทยอย่างเงี้ยนะคะ อยู่ตรงนี้เนาะ เป็นแบบว่ากางเต็นท์ขายนะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าส้มมีอะไรอยู่ในฟาร์มบ้างนะคะ นี่นะคะทุกคน ก็จะเป็น ข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะ ต้นแก่นตะวันนะคะ ก็เป็นรูปเป็นร่างแล้ว นี่ก็จะเป็นถั่วฝักยาวนะคะ เริ่มสวยแล้วเห็นไหมทุกคน สวยมากถั่วฝักยาว อันนี้น่าจะเป็นผักขมเนาะผักขมแต่เราไม่ได้ปลูกนะ มันขึ้นเอง นี่นะคะ นี่ตอนนั้นก็จะเป็นพวกแตงไทยนะคะ แตงไทยแตงโม บวบฟักแฟง แล้วก็ปีนี้ส้มปลูกเยอะมากก็คือผักชีมีรากนะคะ ทุกคน ข้างบนนั้นส้มจะวางเป็นกระถางนะคะ เพราะว่าอยากขายต้นไม้เนาะเราขายต้นไม้ด้วยเราก็เลยจะวางกระถางประมาณสี่ห้าร้อยกระถางอยู่ตรงนั้นเนาะ ส้มกำลังขยายกอไผ่นะคะ ตอนนี้มีไผ่มีมะเดื่อฝรั่งมีอะไรเยอะแยะที่ส้มอยากจะขยายพันธุ์ อันนี้ก็จะเป็นกะเพรานะคะ ทุกคนส้มก็จะตัดกะเพราจากตรงนี้ไปขายนี่ไง กะเพรายาวไปถึงตรงโน้นเลยนะคะกะเพราทั้งหมดเลยเนาะมีทั้งกะเพราแดงกะเพราขาวนะคะ อันก็กะเพราเหมือนกัน ตัดไปแล้วหลายรอบแล้วนะคะกำลังขึ้นมาใหม่ ส่วนนี้ก็จะเป็นพวกบวบเหลี่ยมบวบหอมนะคะ มันต้องการค้างเนาะส้มยังไม่ทันทำค้างให้มันเนาะ นี่เลยค่ะทุกคนสิ่งที่ปลูกง่ายที่สุดก็คือผักชีนะคะ ผักชีมีรากขายดีมากส้มก็เลยปลูกไปสัก แบบว่าแปดแถวเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าทางทางนู้นอีกก็เป็นแปดแถว ตอนนี้ส้มก็พยายามเร่งปลูกผักให้เสร็จนะคะ ที่เหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์หลังจากนั้นรอเก็บเกี่ยวผลผลิตส้มก็จะไปเสิร์ฟอาหารเหมือนเดิมค่ะ รอเนาะรอรอรอเก็บเกี่ยวผลผลิตของเรา แล้วก็เสาร์อาทิตย์ส้มก็จะไปขายผักที่ตลาดให้ทุกคนได้รับชมกันอีกค่ะ เดี๋ยววันนี้ส้มก็ต้องขอตัวลาก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้าส้มจะมาอัปเดตสวนให้ทุกคนได้รับชมกันอีกจ้า สวัสดีค่ะ